สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้บุญมี กินข้าวโชว์ในห้องนอนเลยนะครับ คลิปนี้กินข้าวโชว์ในห้องนอนครับ ตื่นมาก็กินเลยครับ ตื่นมาเรียกแม่ยิ่งกว่าเซเว่นนะคะ เรียกแม่กินข้าวกินน้ำเหมือนเดิมค่ะ ให้ฟังเสียงเขากินน้ำนะคะ จบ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 เวลากินนะคะ กินเสร็จก็จะแต่งตัวแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูสตูลต่อนะ อุ้ยลูกสาวของแม่เนี่ย นะตุนตุน เมื่อกี้นอนอ้าซ่าใหญ่เลยนะคะ นอนอ้าซ่าใหญ่เลย ดูเขาทำดูเขาทำ นอนในห้องน้ำเกือกกิ้งไป เกือกกิ้งมา เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับสตูลน้อย มันนอนสบายอะลูก มันเย็นเหรอ ฮะ ห้องน้ำไม่เปียกนะคะ ห้องน้ำไม่เปียกเนาะ โอ้ย พี่ๆก็เอาแต่ทะเลาะกันใช่ไหมตุนตุน พี่ๆก็เอาแต่ทะเลาะกัน ดูสิเนี่ยทำอะไรกัน ฮะ ตัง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 จะเดินแบบนะลูก อุ้ย เดินแบบ เดินแบบ เดินได้ไหม เดินได้อย่างพี่ทองหยดไหม เดินโชว์หน่อยไหมลูก อย่าให้ตกนะ ตกลงไปเจ็บเหมือนกันนะ ฮะ เอาไง เอาไง เดินไม่เดิน มีความสุขมากมายนะคะ เอกเขนกกัน คนสวย วิ่งมานี่ละ วิ่งมานี่ละ วิ่งจุดไปจุดมานะคะ เขาอะคึกคัก คึกคัก ตื่นเช้ามาเห็นลูกๆแข็งแรงดี คึกคัก คึกคักก็ดีใจนะคะ เนาะ มันบ่งชี้ว่าพวกเขาแข็งแรงอยู่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไร แต่ถ้าเห็นลูกๆคนไหนนอนนิ่งๆสิต้องไปจับไปดูละ แต่มันก็จะเป็นบางช่วงที่เขาง่วงนอนเนาะ เขาก็จะนอนกัน กินอาหารเสียงเคี้ยวก๊อบก๊อบก๊อบ กินอาหารกันยังไงให้หกนะฮะ ฮะ ใครกินแม่ทองมานะคะ แม่ทองมา กินก๊อบก๊อบก๊อบเสียงดัง เอา แล้วมาทำอะไรกันตรงนี้เต็มไปหมดเนี่ยฮะ มาออกันอะไรอยู่ในห้องน้ำเนี่ยลูก ฮะ โอ้ยเนาะพวกเรานี่ มาทำอะไรกันตรงนี้ออกมาออกมา เร็วๆออกมาเร็วออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว เป็นที่นอนของเขานะคะห้องน้ำเนี่ยชอบกันมาก ชอบมานั่งมานอนกัน ออกมาลูก แล้วตุนตุนนั่งทำอะไรตรงนี้ลูก หาตุนตุน ตุนนั่งทำอะไรตรงนี้ลูก ตุนตุน ตุนตุนเอ้ย ตุนตุนนั่งจกมกอยู่เนี่ยลูกสาวเนี่ย ป้าป้าป้าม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 า มาเร็วมามา มานี่เร็วมานี่เร็ว แม่อยู่ไหนลูกๆก็อยู่นั่นวิ่งตามกันนะคะ พี่ทองก้อน ยืนเท่ไหมครับพี่ทองก้อนยืนเท่ไหมครับ ยืนหล่อเท่เลยครับหันหน้ามาหน่อยสิลูก ไหนหันหน้ามาหน่อยครับคนหล่อครับทองก้อน ทองก้อนครับสุดหล่อของแม่เนี่ยสุดหล่อของแม่อีกคนนึงนะคะ ยืนเท่ๆโชว์พ่อแม่ FC นะคะส่วนน้องๆก็นั่งนอนให้กำลังใจกันอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน หลบหลบเดี๋ยวแม่จะกวาดบ้านก่อนแม่ยังไม่ได้กวาดบ้านเลยนะคะโอ้โอ้ตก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 เห็นไหมเห็นไหม แต่ว่าไม่ได้ลงไปอะไรเยอะนะคะแค่ลงมาถึงตรงบันได บอกแล้วแม่บอกแล้ว แต่แมวเขาจะเกาะของเขาได้ดีนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองตกแบบตุ๊บลงนะคะ เนี่ยค่ะแต่ละคนแต่ละคน เดี๋ยววันนี้แม่กิ่งก็จะเข้าไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าคุณหมอโทรมาอีกเนาะให้เข้าไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายบางส่วนก่อน เพราะว่า มันก็หลายวันแล้วเนาะ หลายวันแล้วเขาก็คงอยากจะมั่นใจว่าเรา มีจ่ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สตูลสตางค์ทำอะไรกันลูกโอ้ยสตูลไม่เอานะลูกเวลาสตางค์กระโดดขึ้นหนูห้ามกระโดด คนนึงกระโดดแบบประมาณกระโดดแหย่กันนะคะกระโดดแหย่กัน เสียงใครเสียงใครเสียงอ่อนเสียงหวานในห้องน้ำเสียงใคร เสือน้อยอันนี้แม่ลูกเขาทองเติมกับทองเต็มนะคะ ไม่ใช่สีทองเพิ่มกับทองเติม แดดอ่อนๆนะคะวันนี้บ้านเราก็เป็นแดดอ่อนๆ ดูนางคึกคักกันซะจริงเด็กบ้านนี้ คึกคักสนุกสนานวิ่งไปวิ่งมากันกระโดดโลดเต้นกัน วิ่งลงข้างล่างละวิ่งลงข้างล่างละ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็จะอัปเดตบุญช่วยอีกทีค่ะเดี๋ยววันนี้แม่กิ่งไปเยี่ยมน้องอีกทีหนึ่งก็ เดี๋ยวอัปเดตให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะช่วงนี้ก็จะไปเยี่ยมน้องทุกวันค่ะ ไปเยี่ยมน้องทุกวันไม่เป็นไรเนาะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ดีว่าไม่อยู่ไกลจากบ้านแม่กิ่งมากค่ะ ก็น่าจะสักประมาณ 4-5 กิโลได้มั้งคะ ประมาณ ไม่ไกลมากประมาณสัก 4-5 กิโลได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านมาก มากมากค่ะที่รักแล้วก็เอ็นดูบุญช่วยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเนาะเป็นวันสิ้นปีแม่กิ่งก็ขอให้สิ่งไหนที่มันไม่ดี ขอให้มันผ่านพ้นไปนะคะกับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านแล้วก็ตัวแม่กิ่งเองแล้วก็ลูกๆเองเนาะ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นรับแต่สิ่งดีๆเข้ามากันนะคะ และขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ